ผู้ชายหน้าฮ้านลืมเมียอยู่บ้านอ้ายบ่อย่ามานำผู้บ่าวเมียเพ้อบ่เอาเด้อบาปกรรมสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรมคนสิเว้านินทา
หนูร้องไม่เป็นอ่ะ
หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกถ้าอ้ายมีปัญญาเล่นชู้ผัวเมียเขาเมียนายสิมาบ่เอาผัวไผให้เป็นเป้าสายตาเชิญอ้ายไปนาเด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้ออ้ายเอ๋ย
อะไรอ่ะ
ป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยอ้ายใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่อน้องหรือว่ามันใช่อย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอ้ายเอ้ยอย่าได้อีหลีป๋าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออ้ายเอ้ยเฝ้าไปป๋าเมียมา
ไป
อะไรเนี่ย
จับเฮ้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 
ไปเลย
เอ้ย มาเลยป๋าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับหล่อหล่อแล้วน้องว่ามันใจ อย่ามาคบซ้อนนอนมือดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป๋าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้อ เอ้ยป่าไปป๋าเมียมา พี่จ๋าอย่าทำจังสี่เฮ้ย พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี่ ฮักอีหลีบ่มีคนเว้าว่าแค่ป๋าเมียมาก็ยินดีอา ใจแท้แน่บ่น้อ